เพื่อไทยที่เขาจะทำตามนโยบายที่เขาได้หาเสียงไว้กับประชาชนซึ่งเขาต้องทำแน่นอนไม่ทำเดี๋ยวก็มีคนไปร้องหนึ่งห้าเจ็ดเขาอีกนะพอเขาจะทำเนี่ยก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะเอาเขาติดคุก สังคมหรือคนไทยเนี่ยนะเราอยู่กันแบบนี้เหรอคะเราอยู่กันแบบว่าเรามองรัฐบาลที่ประชาชนเลือกมาเนี่ย สิบจุดเก้า ล้านเสียง นะกลายเป็นว่าจะให้ไอ้คนคนหนึ่งนะที่มีผู้หลักผู้ใหญ่มีลูกพี่ที่คอยชี้นิ้วสั่งว่ามึงต้องเอามันเข้าคุก แล้วเราก็มองเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาเหรอมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะและมันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะเลือนหายไปกับสายลมด้วย ดิฉันต้องการที่จะถามค่ะว่าอาจารย์คนหนึ่ง นะคะได้พื้นที่สื่อ ในสื่อหลักที่คนดูกันเนี่ยนะเรตติ้งเป็นล้านน่ะแล้วไปพูดเรื่องแบบนี้ ดิฉันบอกว่า ด้านลบของคำพูดของคนคนนี้ก็คือหมายความว่าในประเทศไทยแม่งไม่มี กฎหมายไม่มีกฎกติกามารยาทหาอะไรเลยมีแค่ผู้ใหญ่คนเดียวที่สั่ง แม่งก็สามารถทำอะไรได้สามารถที่จะเอารัฐบาลที่ประชาชนเลือกมา สิบจุดเก้า ล้านเสียง และรวมทั้งอีกหลายๆพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลกันอยู่เนี่ยนะสิบ สิบ สิบ สิบเอ็ดพรรคเนี่ย สามารถที่จะทำเขาเข้าคุกได้เนี่ยแล้วประเทศนี้มันอยู่กันยังไงมึงจะอยู่กันยังไงมึงจะอยู่กันแบบนี้เหรอแล้วทำไมถึงเป็นเรื่องปกติ ทำไมคนสนใจเรื่องการบินกับแน็กชาลีนะหรือสนใจบิ๊กโจ๊กมากกว่าเรื่องที่มันจะเป็นความเป็นความตายปากท้องของพี่น้องประชาชนไม่ทราบ แล้วเรื่องแบบนี้ทำไมอยู่ดีๆเลือนหายรับไปมึงหลบไปเพราะว่าในที่สุดเนี่ยนะมันไม่เป็นอย่างที่มึงคิด หรือในที่สุดมึงไม่สามารถล้มเขาได้เอาเรื่องเขาได้หรือในที่สุดเนี่ยมึงไปซุ่มเพื่อที่จะกำลังหา ช่องทางในการจะทำร้ายเขามึงก็พูดมันตรงๆเลยค่ะ คือดิฉันเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะได้รับการโปรดเกล้าลงมาเสร็จแล้วก็แถลงรัฐบาลแถลงนโยบายต่อสภา แล้วทุกอย่างที่ทำขั้นตอนของดิจิตอลวอลเล็ตคือไม่ได้เอาแต่ใจใครทักท้วงมาเราก็รับฟังหมดมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเหรอคะนี่คือรัฐบาลประชาธิปไตยที่ฟังเสียงของทุกคน และสุดท้ายก็ทำตามที่ทุกคนหลายๆฝ่ายนะคะลงความเห็นพ้องต้องกันนี่คือประชาธิปไตยที่แท้จริงเขาไม่ได้เอาแต่ใจแบบที่มึงพูด ไอ้คำพูดที่บอกว่ามึงหาเสียงมามึงไม่ได้ทำตามที่หาเสียงเลยและบอกดิจิตอลหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทมึงทำไมจะต้องมึงทำไมไม่จ่ายเขาเป็นเงินนะคะจะต้องเอาไปใช้เป็นหน่อแฝดหน่อหาอะไรของมึงเนี่ย คนอย่างนี้มีพื้นที่สื่อขึ้นมาพูดได้ฉันไม่ไม่ได้บอกว่าคนบ้านๆนะหรือคนอย่างเจ๊ออกเงินกู้เถื่อนเนี่ย ไม่สามารถออกโทรทัศน์หรือไปออกรายการใครได้แต่กำลังจะถามหาความรับผิดชอบของสื่อนั้นๆที่คุณรับผิดชอบต่อสังคมและบ้านเมืองยังไงในการที่ให้คนที่นะไม่ได้คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้เชี่ยวชาญหรือไม่ได้อะไรมาออกความคิดเห็นเอามันอย่างนั้นเองเนี่ย นะดิฉันไม่ว่าเจ๊ละค่ะเจ๊เป็นคนบ้านๆนะเจ๊เป็นคนออกเงินกู้ แต่ไอ้เจ้าไอ้คนที่เป็นสื่อที่เอามาออกเนี่ยฉันบอกว่ามึงคิดยังไง มึงเห็นประชาชนเป็นอะไรเหรอฮะ ไอ้ที่จะดูแบบเนี้ยกูละกูสไลด์ใน TikTok แป๊บเดียวมันก็โผล่ขึ้นมาแล้วค่ะใครจะไปคิดว่ามันจะไปอยู่บนสื่อหลักๆที่สามารถชี้นำประชาชนหรือสามารถที่ทำให้ประชาชนเนี่ยคิดไขว้เขวอะไรก็ได้อะ การเป็นสื่อก็เป็นหนึ่งนะคะ คือสื่อเนี่ยดิฉันบอกว่าเป็นหนึ่งในการที่เปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่งมีส่วนในการทำให้ สังคมหรือประเทศชาติหรือแม้กระทั่งรัฐบาลเนี่ย นะคะเกิดความเปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่งเกิดความขัดแย้งอะไรต่ออะไรสื่อก็มีส่วนในการช่วยกระพือค่ะในหลักการแล้วนะคะใครก็ตามที่ต้องการจะมีอำนาจคุณครองสื่อได้ นะคุณมีเงินนะแล้วก็คุณมีอำนาจเท่านั้นเองค่ะ คุณสามารถจะครองโลกใบนี้ได้เลยถ้าคุณมีทั้งหมดสามอย่างนี้ ซึ่งในประเทศไทยดิฉันบอกว่าเราผ่านประสบการณ์ผ่านบทเรียนมาเยอะแยะมากมายมึงทำไมไม่เรียนรู้ประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าประเทศเราเนี่ยนะพูดตรงๆเลยนะว่าชิบหายมาที่ผ่านมาเนี่ย เป็นเพราะพวกมึงก็มีส่วนด้วยใช่หรือไม่ถูกต้องไหม การนำเสนอข่าวโดยเอาความรู้สึกของตัวเองเนี่ยนะออกมาไม่ได้ดิฉันบอกว่าไม่ได้ขอให้มึงเป็นกลางค่ะ ขอให้มึงทำหน้าที่ของการเป็นนักข่าวเป็นพิธีกรเป็นสื่อเท่านั้นเอง นะคะการที่จะมาพูดหรือมาแสดงความคิดเห็น ในการพูดวิพากษ์วิจารณ์อะไรเนี่ยไปเชิญแขกรับเชิญมานะคะแล้วก็มาพูดชี้นำให้เขาพูดไปตามที่ตัวเองอยากจะได้ยินอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ประชาชนเขาดูออกค่ะแล้วในที่สุดเนี่ยนะสื่อแบบนี้ ซึ่งจะต้องอยู่ได้โดยการมีสปอนเซอร์วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณเอาคนที่ต่อต้านอำนาจ เอาคนที่ต่อต้านทุนเอาคนที่ต่อต้านเรื่องของเจ้าสัวหรือแม้กระทั่งธุรกิจต่างๆเนี่ยนะคะขึ้นมาด่าเขาเนี่ย สุดท้ายนะคะเนียนบอกว่าเจ้าแม่เงินกู้เนี่ยสามารถที่จะเป็นสปอนเซอร์รายการมึงได้ไหม สรุปแล้วรายการมึงเนี่ยอยู่ได้เพราะอะไร นะใครเป็นคนซื้อสปอนเซอร์ใครเป็นคนซื้อเวลาให้มึงมาทำรายการ นะมึงขายอะไรถึงจะมีรายได้ที่จะไปจ่ายค่าพิธีกรจ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายค่านู่นค่านี่ หรือแม้กระทั่งเป็นต้นทุนในการไปดำเนินกิจการของช่องมึงอะ คนที่ดูได้ความสะใจก็จริงแต่ไม่มีอะไรย้อนกลับมาเรตติ้งไม่ได้ช่วยอะไรค่ะถ้าเรตติ้งอันนั้นเกิดจากการที่มึงเอาคนไปเที่ยวด่าเขาอะ เรียนบอกว่าวันนี้เจ้าสัวนี่นิ่งอยู่เพราะอะไรเขาไม่ได้เดือดร้อนเนื้อร้อนใจมึงจะด่าเขายังไงเนื้อเขาก็ไม่หลุดออกจากตัวนะคะยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่ที่ฉันพูดฉันหมายถึงว่าสื่อวันนี้ นะคะไปเอาคางคกมาออก คางคกก็นั่งวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวเศรษฐาเดี๋ยวนู่นนี่นี่มึงรู้ขนาดนั้นเนี่ยดิฉันถามว่า นะคะถ้ามึงรู้ขนาดนั้นมึงทำไมไม่มีตัวตน ทำไมไม่มีไม่ไม่ไม่มีใครชวนมึงไปร่วมรัฐบาลหรือไม่มีใครชวนมึงไปร่วม ทำงานพรรคการเมืองหรือแม้กระทั่งไปทำงานอะไรที่ใช้ความรู้ความสามารถดีกว่าที่จะถูกเขาเชิญไปออกอากาศแล้วก็ผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะหน้าหงายหน้าแหกกี่รอบกี่รอบก็ไม่รู้ ถ้ามันมีความรู้ขนาดนั้น ทำไมไม่มีใครที่คิดที่จะเอาไปช่วยงาน จนกระทั่งในที่สุดเนี่ยฉันบอกว่าดูกรณีของบิ๊กโจ๊กเป็นต้น วันนี้มีราคาตรงไหนฮะ สุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีราคาเพราะว่า คือคำพูดออกมาที่บอกว่าถ้าตัวเองเป็นอะไรไปสตชก็จะต้องโดนหมดเดือดร้อนกันไปหมดนะฮะเน่าทั้งสตชอย่างเนี้ยเป็นคำพูดที่ฉันบอกว่า มันเท่ากับคุณยอมรับว่าในองค์กรของคุณมันเน่าจริง คำถามของประชาชนก็คือ ถ้าในเมื่อองค์กรเหล่านี้นะซึ่งเป็นองค์กรที่รับเงินเดือนหรือดำเนินการอยู่ได้ด้วยภาษีของประชาชนน่ะ การที่คุณพูดแบบนี้แสดงว่าคุณก็ช่วยกันปกปิดความผิดของพวกพ้องถูกต้องไหมฮะ และประชาชนจะไว้วางใจหรือประชาชนเนี่ยนะจะได้รับการดูแลจากพวกคุณได้ยังไงถ้าเราไปแตะคนที่อยู่ในองค์กรคุณหรือเราไปแตะหรือเราไปอะไรเกี่ยวกับคนที่อยู่เป็นพวกพ้องคุณประชาชนจะได้รับความยุติธรรมตรงไหน ดิฉันไม่ได้หมายความว่าที่บิ๊กโจ๊กพูดเนี่ยนะที่โดนขนาดนี้เป็นเพราะว่าตั้งใจจะไปแฉคนนู้นคนนี้ไม่เกี่ยว แต่กำลังจะบอกว่าการพูดแบบนี้เท่ากับยอมรับว่าในสังคมแม้กระทั่งองค์กรที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แท้ๆยังไม่สามารถพิทักษ์สันติราษฎร์ให้ตัวเองได้เลย แล้วก็ออกมาพูดเหมือนหนึ่งว่าจริงๆแล้วมึงก็เน่ากันหมดนั่นแหละกูไม่อยากจะพูด ถ้ามึงเล่นงานกูกูจะเล่นงานมึงตกลงเรามีตำรวจเอาไว้แฉกันเองเล่นงานกันเองไม่ได้มีตำรวจเอาไว้นะคะที่จะปัดเป่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้เราถูกต้องไหม เนี่ยนะที่ฉันพูดเนี่ยที่ไม่ได้บอกว่าบิ๊กโจ๊กถูกหรือผิดแต่วันนี้ราคาไม่มีแล้วเพราะประชาชนมีความรู้สึกว่าสรุปเลยก็คือพวกมึงกำลังจะล้างกันเองในสตชวันนี้ นะกำลังมีการปฏิรูปกำลังจะมีการจัดระเบียบหรือจะมีการปัดกวาดเช็ดถูให้มันสะอาดเอี่ยมอะไรก็ทำแต่กะ นะคะประชาชนเขาจะได้รู้สึกว่าเอออย่างน้อยๆเรายังมีตำรวจนะครับที่อยู่เคียงข้างประชาชน หลังจากที่ทหารเนี่ยนะคะในช่วงแรกๆในช่วงแรกๆของปีห้าเจ็ดที่มีการรัฐประหารเนี่ยคนไทยเกลียดทหาร และมีความรู้สึกว่าทหารเข้ามาแล้วทำให้พวกเราเดือดร้อนลำบากทำมาหากินยาก นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเขาปกครองอยู่จนกระทั่งเขาสามารถที่จะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่เขาก็ปล่อยให้เราเลือกตั้งในขณะที่เขาปล่อยให้เราเลือกตั้งเนี่ยนะเขาก็ใช้กลไก ตามรัฐธรรมนูญที่เขาออกแบบมาได้เข้ามาสู่อำนาจได้เป็นรัฐบาลอีกคนไทยก็ยอม แต่พอถึงพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะที่ได้รับไม้ต่อจากพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคอันดับหนึ่งที่ เลือกตั้งเข้ามาแล้วได้ห้าสิบเอ็ดที่นั่งเราสี่สิบเอ็ดที่นั่ง หลังจากนั้นในพรรคก้าวไกลจะด้วยเหตุผลกลใดก็คงดูข่าวกันแล้วนะคะก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ ก็ประกาศนะคะยื่นไม้ต่อให้กับพรรคเพื่อไทยไปจัดตั้งรัฐบาล ถามว่าถ้าวันนั้นพรรคเพื่อไทยไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ไม้นี้ก็ไม่กลับไปอยู่กับก้าวไกลค่ะมันก็ต้องไปพรรคที่สามอยู่ดีเพราะฉะนั้นการที่เพื่อไทยนะสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ ทำไมถึงถูกด่าว่าตระบัดสัตว์นู่นนี่นั่นในขณะที่เมื่อปีหกสอง นะคะกลุ่มคนที่ อยู่ในชุดของคนที่รัฐประหารเข้ามาช่วยกันเขียนรัฐธรรมนูญนี้ทำไมพวกคุณยอมรับได้อะ แต่ทำไมพวกคุณไม่ยอมรับนะรัฐบาลที่เป็นไปตามกลไกรัฐธรรมนูญที่ตอนแรกๆพวกคุณก็ชื่นชมยินดีเพราะพวกของตัวเองได้อำนาจ แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะมันเป็นวาระที่เพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ทำงานมาเนี่ยก็ถูกแซะและถูกด่าตลอด ดิฉันบอกว่าคุณงามความดีไม่ต้องมีเหลือก็ได้ค่ะ แต่สิ่งที่ทำมาเนี่ยหกเจ็ดเดือนมีคนพูดว่าไม่เห็นมีผลงานหาอะไรเลย เพื่อไทยทำอะไรวันนี้กูยังหิวอยู่ ดิฉันพูดตรงๆนะคะว่าคนที่พูดแบบนี้นะฮะบอกว่าแล้วมึงปล่อยให้ตัวเองหิวทำไมทำไมไม่ไปทำมาหาแดกคะ เรื่องที่คุณจะมีกินหรือไม่มีกินรัฐบาลเพียงแต่มีส่วนช่วยเท่านั้น ตัวเองก็ต้องช่วยตัวเองค่ะที่พูดเนี่ยคือแซะแท้ที่จริงแล้วไม่เกี่ยว นะดิฉันบอกได้เลยค่ะว่าถ้ารัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเข้ามาทำดิจิทัลวอลเล็ตได้สำเร็จ แล้วยังมีโครงการที่จะมีการจัดงานใหญ่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักก้านะคะกี่กี่สาขาอาชีพล่ะซึ่งจะสร้างงานเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะคะถูกด่าถูกติติงหาว่านู่นนี่นั่นเป็นไปได้ยังไงเพ้อเจ้อตลกแต่ในขณะเดียวกันพวกคุณกลับนะคะยินดีปรีดากับหนึ่งครอบครัวหนึ่งสว หนึ่งครอบครัวหนึ่งสวเนี่ยนะคะดิฉันถามว่าประชาชนได้อะไร ก็ได้แต่ตัวคนที่ได้เข้าไปนั่งเป็นสวซึ่งหนึ่งครอบครัวหนึ่งสวในขณะที่สวเนี่ยนะเขาเอาแค่เต็มที่ก็สองร้อยห้าสิบคน มันก็จะมีหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งสวไปทำหาอะไรคะ แล้วก็ดีอกดีใจบอกว่าหูเป็นพรรคที่นู่นที่นี่ตื่นค่ะ วันนี้พวกเราเนี่ยนะดิฉันบอกว่าไม่ต้องถึงกับฉลาดแล้วค่ะแต่ก็อย่างโง่ หนึ่งซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งครอบครัวนะคะดิฉันบอกเลยค่ะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยในครอบครัวหนึ่ง นะคุณมีลูกลูกอยากเป็นอะไรล่ะ อยากทำอะไรล่ะก็ไปอบรมเชื้ออยากเป็นเชฟอยากเป็นอะไรเนี่ยเขามีให้หมดเลยคุณเคยเห็นรัฐบาลที่ทำให้ประชาชนแบบนี้ไหม และไม่ต้องมาบอกว่าผ่านงบประมาณค่ะเพราะไม่มีอะไรที่ทำแล้วไม่ได้ใช้เงินแต่เงินที่รัฐบาลใช้ไปนั้นผลตอบรับนะหรือผลประโยชน์กลับสู่ประชาชนนั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง แม้แต่รัฐบาลประยุทธ์อยู่มาแปดปีก็ต้องใช้ภาษีเราบริหารประเทศเช่นเดียวกัน ต่อให้ไปกู้มาเพดานกระเจิดกระเจิงยังไงนะคะในที่สุดเดี๋ยวก็เป็นพวกเราเนี่ยที่ใช้หนี้ เพราะฉะนั้นที่ฉันไม่เข้าใจกับคนที่ค้านรัฐบาลชุดนี้แบบหัวชนฝาสุดโต่งมึงจะเอาอะไรคะ แล้วถามว่าวันนี้นะคะถ้าเกิดเขาถอดใจเขาป๊อดกลัวมึงเอาติดคุกเนี่ย นะคะเขาประกาศยุบสภานายกลาออกเนี่ย สะใจสมใจพวกมึงเหรอคะ มึงต้องการเห็นประเทศนี้เป็นแบบไหน